หึ ตาผ้าเกิดอาการอะไรอ่ะ หึ ปลดล็อก new bonus ฉันปลดล็อกอะไรเหรอ ฉันปลดล็อกอะไรเหรอ ปลดล็อก new bonus อะไรอ่ะ
Do you think it's gonna take long?
อีกนานไหมครับ เนี่ย
No, he should be finished soon.
ไม่ค่ะ เดี๋ยวเขาก็เสร็จแล้ว ใส่แว่นซะหน่อย <laughs> ดูเบสบอลแก้เบื่อ อ๋อไม่ได้ดูเบสบอลเล่นเล่นแบบ โฮโลแกรมมาเหรอ เบื่อจัดจัด พอก่อนแล้วกัน ใช้เยอะอาจจะไม่ดี ไม่ได้ว่าไออาการมือสั่นๆ หรืออะไรพวกนี้อาจจะเป็นผลมาจากการใช้ไอ้นี่เยอะก็ได้นะ เปลี่ยนท่านั่งไปเรื่อยๆ ไหนมึงบอกไม่นานไง กูเปลี่ยนท่าครบแล้วเนี่ย เหมือนบังคับให้เล่นอะ ทั้งที่ไม่ได้อยากเล่น แต่เกมก็บังคับให้เราเล่น อ๋อ อะไร มาแล้วเหรอ
I'm off, Charlene. I'll look at the reports later.
ชาลีน
I'll cancel all appointments for this afternoon.
ไว้เดี๋ยวค่อยดู รายงานทีหลังนะ
Okay. Oh, Captain,
cancel เขาที่นัดไปตอน บ่ายนี้ทุกคนเลย
Agent Norman Jayden from the F B I is here.
เออ หัวหน้าคะ เจ้าหน้าที่ เอฟ บี ไอ Norman Jayden มารอพบค่ะ
Jayden, of course.
โอ้เจ้าหน้าที่เจเดนอยากเจออยู่พอดี
We've been expecting you.
เลย
I'm in a bit of a hurry. Do you mind tagging along?
แต่ ตอนนี้ผมรีบนิดหน่อยนะเดิน
We can talk as we walk.
Yeah, of course.
ไปคุยไปได้ไหม ได้ ครับ
I wanted to introduce myself before getting started, but
งั้นผมขอแนะนำตัว ก่อนนะครับ
uh, perhaps there's a better time.
No, no, now it's fine.
แต่ไว้วัน หลังก็ได้
I just have to get to the press conference.
ไม่ตอนนี้แหละ
We have them every day now.
เดี๋ยวนี้มีประชุมทุกวัน
Believe me, it's not always easy finding something to tell them.
เลย
Fortunately, today we have some news.
แล้วเราก็มีข่าวใหม่เข้ามาวัน นี้ด้วย
Have you met Lieutenant Blake yet?
Yeah, we met this morning.
เจอหมวดเบคหรือยัง เจอแล้วครับเมื่อเช้า นี้
He has his own methods, but he's a good cop. I'm sure you'll get on
เขาอาจจะมีวิธีการที่ดูแปลกไป
well together.
บ้างแต่เขาก็เป็นตำรวจที่ดี
Do you know how to
นะ
tie a knot in a necktie?
I guess.
คุณคงร่วมมือกันได้ไม่ยา ก ว่าแต่คุณผูก
To be frank with you, I could have done without the F B I on this one, but the press are all over us.
เนคไทเป็นไหม พูดก็พูดเถอะนะ
This origami killer case
ผมว่างานนี้เราทำเองได้
crept up on us, and it's fast becoming a
โดยที่ไม่ต้องพึ่ง เอฟบี ไอ
national concern.
คดีฆาตกรรมโอริกามิเดี๋ยวนี้ชักจะเป็นเรื่องใหญ่
There are hundreds of killers in this country, but what do you know?
ระดับชาติขึ้น ทุกที
This guy is exotic.
นักข่าวก็ แต่ตามติด
He leaves flowers and origami figures.
ประเทศนี้มี ฆาตกรอยู่เป็นร้อย คน แต่ไอหมอนี่ อินดี้สุด
Work that one out. Then the press get onto it,
ฆ่าแล้วก็วางดอกกล้วยไม้วาง กระดาษพับไว้
and we suddenly become the center of the universe.
ช่วยรีบไขคดีให้ทีนะ เวลานัก ข่าวมาถามจะได้ตอบ
I'm here to arrest a serial killer.
ได้
With all due respect, sir, the rest of it,
ผมมา ที่นี่เพื่อจับฆาตกรต่อเนื่อง
it's none of my business.
แต่ที่คุณพูดมาทั้งหมดนั้นไม่ใช่ธุระของผม
No,
อ๋อ
of course not.
งั้นเหรอ
All I'm asking is that you make progress, and fast.
งั้น ขออย่างเดียวแล้วกัน ช่วยทำงานนี้ให้
The press want a perpetrator, and we're gonna have to serve him up on a silver platter.
เสร็จเร็วๆ ที เพราะพวกนักข่าวอยากรู้ตัวคนร้ายจะแย่ หน้าที่ของพวกเราก็แค่ตอบพวกนั้นแหละ
Hmm. Not bad.
อืม ไม่เลว
Oh, go see Charlene.
เออ
She'll show you to your office.
อย่าลืม ไปหาชาลีนะเธอจะพาไป ที่ห้องของคุณ
Yeah, check in on the press conference if you're interested.
มาฟังแถลงข่าวได้ด้วยนะถ้า
It'll give you an idea of the political climate round here.
สนใจ เผื่อจะช่วยคุณเกี่ยวกับเรื่องการเมืองแถวนี้ได้บ้าง
Thank you, sir.
Welcome to the club, Jaden.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลับของเรานะเจเดน
Captain Perry is doing his press conference now.
หัวหน้าแพ รรี่มีแถ ลงข่าวตอนนี้
Might be interesting to have a look.
น่าจะมีอะไรน่าสนใจถ้าไป ดู
I'll have a look around the station, stretch my legs for a bit.
เดินดูแถวนี้สักหน่อยดีกว่า
I'm dying of thirst.
หิวน้ำจัง
Where's the water cooler when you need one?
มีคูล เลอร์ใส่
I should get Perry's assistant to show me my office.
น้ำเย็นๆบ้างไหม
I can't wait to get to work.
ไปหาชาลีนดีกว่า จะได้เริ่มงานสัก ที
I saw Blake when I arrived. Maybe I should go talk to him.
ฉันเห็นเบลคตอนมาถึง บางทีฉันควรจะ ไปคุยกับเขา
Think I need a good cup of Java.
กาแฟสักถ้วยคงดี
I'm ready to start.
ฉัน พร้อมแล้ว
Maybe we should kick off by talking about the case.
บางทีเราควรมาคุยกับคดีก็ดีนะ
I have some work to finish here. Let's talk about that later if you don't mind.
ตอนนี้ ฉันมีงานที่ ต้องทำให้เสร็จอะไว้คุยทีหลังก็แล้วกันนะ
Okay.
ได้
Uh, no problem.
ไม่มีปัญหา
Just let me know when you're available.
ว่างตอนไหนก็บอกแล้วกัน
I'm really starting to dislike that guy.
แม่งโคตรไม่ชอบ
Better watch my back from now on.
ความแปลกๆของไอ้หมอนี่เลย ตอนนี้ต้องระวังตัวไว้แล้ว เดี๋ยวเราไปหาชารีนดีกว่า เขาจะได้พาเราไปที่โต๊ะ โต๊ะออฟฟิศของเรา
Nice watch.
นาฬิกาสวยดีนะ
Oh, it's the present we offer to our new lieutenants.
มันเป็นของขวัญเลื่อน ตำแหน่งที่เราเตรียม
We bought the same model each year for the past twenty years for each promotion.
ไว้ให้ผู้หมวดคน ใหม่ เราใช้มันเป็นของขวัญเลื่อน ตำแหน่งมายี่สิบ
It optimizes everybody's time, and it's the kind of thing that always goes down well.
ปี แล้ว เป็นของขวัญที่ดีนะ เพราะช่วยบอกเวลาผู้คน
You can contribute to our fund if you like. We're still a few dollars short.
คุณร่วมบริจาคได้ เราขาดอีกแค่ไม่กี่ดอลลาร์เท่านั้นเอง
Congratulate Larry on my behalf.
ขอยินดี
I'll be sure to do that, sir.
ขอแสดงความยินดีด้วยละกัน ได้เลยค่ะ เดี๋ยวฉันบอกเขาให้
Captain Perry said you could show me to my office?
หัวหน้าแพรรี่ บอกว่าคุณจะพาผมไปที่ออฟฟิศ
Yes, of course. Follow me.
ใช่แล้วค่ะ ตามฉันมาเลย ไป ตามเข้าไป พาไปที่ห้องออฟฟิศของเรานะ ก็เดินหาป้าอยู่ตั้งนาน ขอบคุณครับ
This?
นี่
This is my office?
นี่ออฟฟิศผมเหรอเนี่ ย
That's where I was told to take you.
เขาบอกให้ฉันพาคุณมาที่นี่
If you need anything, you know where to find me.
ถ้าขาดเหลืออะไร ก็รู้นะว่าจะต้องเรียกฉันที่ไหน
Okay,
โอเค
time to work.
ได้เวลาทำงานแล้ว เราคือ เอฟ บี ไอ ที่ถูกส่งมาประจำการที่ เอ่อ สถานีตำรวจอันนี้ที่นี่นะคะ
No time to lose. Gotta get down to work.
เสียเวลาไม่ได้แล้ว
First, analyze the case files.
ต้องทำงาน ขั้นแรกวิเคราะห์คดี
Wow.
ว้าว
More like a big cupboard.
เหมือนตู้เก็บของใบใหญ่ๆ
Well, I wanted a quiet place to work, and it certainly looks like I got it.
ฉัน อยากได้ที่ทำงานเงียบๆ และดูเหมือนฉันได้มันแล้ว โอเค มาเริ่มทำคดีกันเลย ใส่แว่นตา ขึ้นมา
Step one.
ขั้นแรก
Change the office.
มาเปลี่ยนออฟฟิศกันดีกว่า ให้เลือกเหรอ ว่าจะเอาบรรยากาศแบบไหน เอาแบบ เป็นธรรมชาติดีกว่า สดชื่นสดชื่น สดชื่นปะวะ สดชื่นแหละ อืม ทัศนียภาพของออฟฟิศแย่แค่ไหนไม่ไม่เป็นปัญหาเพียงแค่คุณหยิบแว่นตาขึ้นมา มาดูแฟ้มคดีดีกว่า โหแม่งเท่ว่ะ
Eight victims in the last three years.
เหยื่อแปดรายในเวลาสามปี
All boys, aged between nine and thirteen.
เป็นเด็กผู้ชายทั้งหมดอายุระหว่าง เก้า ถึง สิบสาม ปี
No signs of violence.
ไม่มีร่องรอยความ รุนแรง
The victims disappear from public places in broad daylight.
เหยื่อ ทั้งหมดหายตัวไปในพื้นที่สาธารณะตอนกลาง วัน
No one notices anything.
โดยที่ไม่มีใครเห็นอะไรเลยสักคน
Bodies are found three to five days later,
ศพมักจะถูกพบ สามถึงห้า วันถัดมา
drowned
ในสภาพ
in rainwater.
จมน้ำฝน
Always the same ritual.
ใช้วิธีเดิมตลอด
An origami in the hand,
พับกระดาษใส่ไว้ ในมือ
an orchid on the chest.
ดอกกล้วยไม้วางไว้บนอก
The victims have always been dead for less than six hours when they were found,
เหยื่อ มักจะถูกพบหลังตายไม่เกิน หก ชั่วโมง
which means they remained alive for several days before being drowned.
หมายความว่าพวกเขามี ชีวิตอยู่หลายวันก่อนจะจมน้ำตาย
Over three thousand five hundred people questioned,
มีคนสามพันห้าร้อย คนที่ให้การกับเจ้า หน้าที่ตำรวจ
over one hundred suspects interrogated.
มีผู้ต้องสงสัยอีกหลายร้อยคนที่ถูกสอบปากคำ
Not a single lead to go on.
แต่ไม่ได้อะไรเลยสักอย่างเดียว
The killer is white,
ฆาตกร เป็นชายผิวขาวอายุระหว่าง
aged between thirty and forty-five.
สามสิบ ถึงสี่สิบห้า
He is intelligent, calm,
ปี ฉลาดใจเย็น
and determined.
และแยบยล
An organized type.
เป็นคนมีระเบียบ
He has a car.
มีรถหนึ่งคัน
He's probably employed, but his work allows him free time.
มีงานประจำแต่เป็น งานที่มีเวลาว่างค่อนข้างเยอะ
There is always a railroad line adjacent to where the bodies are found.
ส่วนใหญ่จะมีราง รถไฟอยู่ใกล้ๆกับสถาน
And all the victims disappeared in the fall.
ที่ที่พบศพ เหยื่อทุกรายหายไปในช่วงฤดูใบไม้ร่วง
Killer has a large comfort zone.
บริเวณที่ฆาตกรลงมือนั้นกว้างมาก
He gained confidence rapidly and moved away from his base.
ยิ่งลงมือยิ่งได้ใจ
Hmm, this won't make the geoprofiling any easier.
แถมเปลี่ยนที่ไปเรื่อยๆ คงยากถ้าจะวิเคราะห์ด้วยสภาพทางภูมิศาสตร์ ตาผ้าเกิดอาการอะไรอ่ะ เหมือนเราถ้ายิ่งใช้แว่นเยอะเราจะยิ่งมี ปัญหาเกี่ยวกับอาการ
Here we go again. I better go wash my face.
มือสั่นมืออะไรนะคะ โอ้ ก็
I need to take some. I'm gonna faint if I resist.
โอ้ตายแล้วดึงให้ตรงๆหน่อยได้ไหม ปกติก็บังคับยากอยู่ แล้ว
It's all right. I know I can make it. I know. I know I can make it.
สูดแล้วเป็นไรอะสูดแล้วอาการดีขึ้นไหมหรือว่าจริงๆแล้วไม่ควรสูดวะ แต่สูดไปแล้วอะ
This is Lieutenant Blake, Mister Marsh.
นี่คือหมวดเบ ลคครับคุณมา
Could you please tell him what happened?
It, it was this afternoon
บอกเขาได้ไหมครับว่าเกิดอะไร ขึ้น
that I went to the park with my son, Sean.
มันเกิดขึ้น ตอนบ่ายครับ ผมไปสวน สาธารณะกับลูกชายที่ชื่อชอน
We played together for a while,
เราเล่น กันสักพักหนึ่ง
and then he wanted to go on the carousel, so I put him on one of the wooden horses,
แล้วเขาก็อยากเล่นม้าหมุน ผมก็อุ้มเขาขึ้นม้า หมุนแต่หลังจากนั้นพอหันกลับมา
and when I turned back, Sean had disappeared.
เขาก็หายไปแล้ว
Exactly what time did you arrive at the park?
พอจะระบุได้ไหม ครับว่าคุณอยู่ที่
Try to remember exactly, Mister Mars.
นั่นกี่โมงถึงกี่โมง
Every detail can be important.
ขอแบบเป๊ะๆเลยนะครับคุณมา ทุกรายละเอียดนั้นสำคัญมาก
It must have been about
เอ่อ
five fifteen, I think.
ประมาณ สิบห้าห้าโมงสิบห้าครับ
I'm not really sure.
ก็ไม่ ชัวร์เหมือนกัน
What was your son wearing when he disappeared?
ลูกคุณใส่เสื้อผ้า แบบไหนก่อนหายตัวไป
He was wearing a coat.
เขาใส่เสื้อโค้ทครับ
A beige coat.
เสื้อโค้ทสีเบจ
And a pair of pants.
แล้วก็กางเกงขายาว
Brown pants.
กางเกงขายาวสีน้ำตาล
How could Sean have disappeared without you even noticing?
ชอนหายตัว ไปแต่คุณไม่รู้
Weren't you right by the carousel?
คุณก็อยู่แถวๆม้าหมุนไม่ใช่หรือไง
I went for a short walk around the park just for a few minutes.
ผม เดินไป รอบๆ สวนแค่แป๊บเดียวเท่านั้นเอง
When I got back, the carousel had stopped and
พอกลับมา ม้าหมุนก็ หยุดแล้วแล้วเขาก็หายไป
Sean wasn't there.
You say you took your son to the park after school,
คุณบอ กว่าคุณพาลูกไปสวนสาธารณะหลัง
but you didn't report him missing until eight fifteen.
เลิกเรียน แต่คนมาแจ้ง ความว่าเขาหายตอนสองทุ่มสิบห้าเนี่ยนะ
Why did it take you so long to contact the police?
ทำไมใช้เวลาติดต่อตำรวจนานจัง
I... I don't know. I panicked. I didn't know what to do.
ผมไม่รู้อ่ะ ผมตกใจ ผมไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไง
All right.
โอเค
That's all the questions I have for now.
หมดคำถามละ
You're free to go, Mister Mars.
คุณไป ได้แล้วตอนนี้คุณ มา
We'll continue to look for Sean overnight.
เดี๋ยวเราจะตามหาชอนเองทั้ง
We'll contact you if we have any more questions.
คืนเลย เราจะติดต่อคุณไปเองถ้าต้องการอะไรเพิ่มเติม
Do...
เออ
Do you think the origami killer...
คุณคิดว่ามันคือฝีมือฆาตกรโอริกามิหรือเปล่า
Listen, your son's probably just run off and he'll turn up in a couple of hours.
ฟังนะ ลูกชายคุณ เพิ่งหายตัว ไปอีกสักพักก็น่าจะได้เบาะแสแล้วล่ะ
But what if it is the Origami Killer?
แล้วถ้า มันเป็นฆาตกรโอริกามิล่ะ
Well, then we have about four days to find him alive.
งั้นเราก็มีเวลาแค่สี่วันเท่านั้น ที่จะตามหาลูกชายของคุณแบบเป็นๆ
Did they find something?
พวกเขาเจออะไรบ้างไหมอ่ะ
No, nothing yet, but they're gonna keep looking through the night.
ไม่อ่ะ ยังเลย
Do they... Do they think it's the origami killer?
พวกเขาคิดว่าเป็นฝีมือฆาตกรโอริกามิหรือเปล่า
It, it, it's still too early to say,
มันเร็วไปที่จะบอกแบบนั้นน่ะ
but it is a possibility.
มันก็อาจจะเป็นไปได้
What happened, Ethan?
มันเกิดขึ้นได้ยังไงอีธาน
How could you lose Sean like that?
ปล่อยให้ลูกหายไปได้ยัง ไง
You should never have taken your eyes off him. I mean, for God's sake, how hard is it to keep your eye on a child in the park?
คุณไม่ควรละ สายตาจาก ลูกนะ พระเจ้ามันยากขนาดไหนกันกับอีกแค่ ดูเด็กคนเดียว
Why did you leave him, Ethan?
ทำไมต้องทิ้งเขาด้วยล่ะอีธา
Why?
นทำไม
Wasn't it enough losing Jason?
เสียเจสันไปมันยังไม่พออีกเหรอ
I'm sorry.
ขอโทษ
It's not what I meant to say.
ฉันไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น
<laughs> I miss him so much.
ฉันคิดถึงเขามากเลย